สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนมื้อนี้สาวพิกุลสิพาพี่พาน้อง มาอาบน้ำให้น้องโคบาค่ะ อันดับแรกเฮาก็ปูถุงปุ๋ยลงไปเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้เล็บน้องขูดกับพื้นเด้อจ้าพี่น้องจ้าแล้วเราก็มาเปิดน้ำเนาะค่ะ วัดอุณหภูมิคันอุ่นแล้วก็โอเคเนาะค่ะ น้องโคบาเป็นน้องหมาที่ชอบอาบน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าบ่ค่อยมักน้ำเย็นปานใดแต่มักน้ำอุ่นเนาะค่ะ เมืองจ้าเพิ่นจะยืนนิ่งๆให้สาวพิกุลอาบให้แบบนี้เลยเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะอาบน้ำให้น้องหมาทุกๆสองถึงสามวันเนาะค่ะ เพราะว่าน้องคลุกคลีกับเฮาตลอด นอนเทิงโซฟานำกันอะไรแบบนี้เนาะค่ะ ก็เลยต้องแบบว่าอาบให้เพิ่นดูๆเพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นมีกลิ่นโตเนาะจ้านี่จ้าสบู่หอมๆบีบลงไปพี่น้องพุ่นน่ะ ความมักบ่มักเมืองเอาโลดจ้า กะนวดนวดตัวให้เพิ่นนำเนาะค่ะ เพิ่นสิได้มีแฮงเนาะจ้าเพราะว่าน้องโคบานี่ก็สิบปีแล้วเด้พี่น้องบ่แม่นว่าอายุน้อยๆเด้จ้าเมืองค่ะสาสาสาถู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 ไถไถให้เพิ่นพี่น้องจ๋าสาไปกอดไปนวดไปกะแบบนี้แหละค่ะ แม่กับลูกเนาะจ้าเพราะว่าสาวพิกุลนี่มีลูกชายคนเดียวเด้พี่น้องได้น้องหมามาเลี้ยงนี่ก็เลี้ยงคือลูกเลยเด้จ้าเวลาไปข้างนอกข้างนอกสาวพิกุลไปเจออะไรที่น้องหมาชอบก็ซื้อมาให้หมดเท่าไรแล้วกับคำว่าลูกรักนี่จ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าน้องหมานี่เพิ่นจะมีแค่เฮาคนเดียวในชีวิตเพิ่นเฮาเฮาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นดีๆเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มีความรู้สึกเนาะจ้ะคันเฮาฮักเพิ่นนี่โอ้ยเพิ่นดีใจหลายพุ่นน่ะเห็นบ่กอดหอมกันอ้อนแม่พุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะมักให้เฮากอดให้เฮาหอมเด้จ้ะน้องโคบานี่ เห็นบ่จ้ะล้างซ้ายล้างขวาสะหน้าสะหลังเนาะจ้ะ เพิ่นมักหลายเมืองค่ะแฮงแต่เฮานวดตัวให้เพิ่นนี่คือจังเพิ่นมีแฮงหลายเด้จ้ะพี่น้องจ้าคันผู้ใดมีน้องหมานี่ก็จะเข้าใจความรู้สึกเนาะจ้ะว่าโมเมนต์ที่น้องหมาอ้อนเฮานี่โอ้ยใจแม่ละลายเลยค่ะ นี่จ้ะพอเฮาอาบแล้วเฮาก็ล้างฟองออกให้หมดเนาะจ้ะเดี๋ยวเพิ่นสิคันคายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วสาวพิกุลก็ อาบน้ำเช็ดตัวให้เพิ่นแล้วก็สิพาเพิ่นไปย่างเนาะจ้ะแล้วก็สิเอาอันยานะจ๊ะใส่ตรงคอเพิ่นเพื่อที่จะบ่ให้หมัดหรือว่าเห็บขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะอยู่นี่นี่เขาก็สิใส่กันทุกๆบ้านล่ะค่ะสาวพิกุลคิดว่านะคะ แต่ว่าสาวพิกุลนี่จะใส่เพิ่นทุกๆอ่าเดือนละครั้งเนาะค่ะ เดือนละครั้งหรือว่าทุกๆสิบห้าวันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ใส่แบบใดสาวพิกุลก็บ่รู้เนาะค่ะ ทุกบ้านเลี้ยงเลี้ยงลูกชายไม่เหมือนกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่สำหรับสาวพิกุลสาวพิกุลก็เลี้ยงลูกแบบนี้เนาะจ้ะเพิ่นน่ะเพิ่นอ้อนแม่เพิ่นอยากให้แม่กอดแต่ว่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกให้แม่ล้างตัวให้หนูสะอาดก่อนเห็นไหมจ้าตัวหนูมีแต่ฟองก็เลยว่าจั่งซี้อุ้ยลูกฮักลูกแพงพุ่นน่ะฉีดน้ำให้มักหลายน้ำอุ่นคันเป็นน้องหมาบางตัวนี่เปิดน้ำใส่เพิ่นแบบนี้เพิ่นแล่นเลยเด้อจ้ะแต่สำหรับน้องโคบาไม่ใช่แบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้า หลังจากที่อาบน้ำเสร็จสาวพิกุลก็จะปล่อยน้องออกไปในสวนเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้เพิ่นแล่นออกกำลังกายจักหน่อยหนึ่งแล้วสาวพิกุลก็จะเช็ดตัวให้เพิ่นเนาะจ้าแล้วก็จะพาเพิ่นไปย่างพี่น้องมึงเพิ่นก็ถูหน้าถูหลังถูหน้าถูหลังเป็นจั่งใดจ้าน่าฮักบ่ค่ะจั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ